สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับวิดีโอนี้ก็จะมาสอนหาเงินเข้าสู่บัญชีของ Truemoneywallet นะครับวันนี้ผมก็ได้รับการชำระเงินอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับแค่วันเดียวก็ได้รับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับแล้วก็อีกสี่ร้อยบาทนะครับก็ได้มาจากอีกแอปหนึ่งนะอันนี้คือมาจากแอปหนึ่งเนาะรวมเป็นสองแอปด้วยกันก็รวมทั้งหมดก็อยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบเก้า บาทด้วยกันนะครับอ่าก็สำหรับแอปที่ผมกำลังจะนำเสนอนะในวิดีโอนี้นะครับก็คือมีชื่อว่านะครับแอปที่ทำง่ายแล้วก็ได้เงินจริงนะทำคนเดียวก็ได้นะทำหลายๆคนก็ดีนะครับโอเคก็แอปนี้มีชื่อว่าแอป BuzzBreak นะครับ ซึ่งแอป BuzzBreak นี้นะผมก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะเล่นกันอยู่นะครับแล้วก็หลายๆคนก็อาจจะมีคำถามอยู่ว่าหนึ่งร้อยบาทมาจากไหนเพราะว่าเมนูการถอนเงินนะครับมันไม่มีนะถอนเงินหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวผมเปิดที่กระเป๋าสตางค์เนาะแล้วก็มากดที่คำว่าถอนเงินนะครับอ่ามันจะไม่มีนะคำว่าหนึ่งร้อยบาทนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดก่อนแล้วกันนะครับ โอเคทุกคนนะคุณจะเห็นว่าคำว่าหนึ่งร้อยบาทจะไม่มีใช่ไหมแต่ว่าห้าสิบเก้าบาทมีใช่ไหมทุกคนนะซึ่งห้าสิบเก้าบาทเมื่อกี้คือมาจากการที่ผมถอนเงินตรงนี้แต่ว่าหนึ่งร้อยบาทมาจากไหนอ่ะหนึ่งร้อยบาทมาจากการที่ผมนั้นไปทำภารกิจของการเชิญเพื่อนอันนี้เลยทุกคนเนาะกดเข้าไปเลยที่ปุ่มสีแดงนะครับพอเรากดเข้าไปนะครับแล้วก็ระบบก็จะพาไปที่หน้าของกิจกรรมของแอป BuzzBreak นั่นเองนะครับซึ่งกิจกรรมนี้ก็คือเป็นกิจกรรมของการเชิญเพื่อนนะครับอ่าเราก็ไปเชิญเพื่อนนะอ่าเชิญเพื่อนไปรับไปเลยนะครับหนึ่งร้อยบาทนั่นเองนะอ่าผมจะไปเปิดนะตรงนี้นะข้างล่างสุดนะเขาก็เขียนว่านะครับเงินสดออกนะเมื่อยี่สิบเอ็ดวันที่แล้วนั่นเองนะผมจะกดว่าถอนเงินทุกคน อ่าตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการถอนเงินอีกหนึ่งร้อยบาทนะเงินจะเข้าประมาณห้าวันด้วยกันนะครับหรือถ้าช้าสุดก็เกือบหนึ่งเดือนเลยทุกคนเนาะกดโอเคเนาะแล้วก็กด refresh ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าของเพื่อนๆก็จะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนๆก็กดที่ปุ่มสีแดงนะแล้วก็กดแบ่งปันนะครับแล้วก็จากนั้นก็ กด โอเคคุณจะได้รับอีกสองบาทแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อที่จะได้รับอีกประมาณสองบาทด้วยกันนะครับ อ่าคุณก็รับอีกสองบาทเนาะซึ่งผมก็ต้องไปหาอีกประมาณหกบาทด้วยกันเพื่อที่จะให้ครบหนึ่งร้อยบาทเนาะแล้วก็เอาไปถอนเงินนั่นเองนะครับซึ่งมาจากไหนก็คือมาจากการที่เราไปเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับผมนะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ วันนี้ก็มาสั้นๆประมาณนี้แล้วกันเนาะมารีวิวแอปที่หาเงินได้จริงที่มีชื่อว่าแอป BuzzBreak นะครับถ้าใครสนใจก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์แล้วก็ไปเล่นแอปนี้กันเลยนะครับแอปนี้เล่นคนเดียวก็ได้แต่ว่ามันช้าหน่อยเนาะถ้าเราแนะนำเพื่อนเราก็จะได้รับเงินเยอะหน่อยนะครับผมก็ทำเงินไปแล้วอยู่ที่ สามพันสามร้อยสามสิบห้า บาทจากการที่ผมไปถอนเงินที่เมนูถอนเงินเนาะอ่าโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมนะครับ